มื้อนี้ก็เห็นได้เฮ็ดทานเฮ็ดหยังบ่เนาะ
โดย
กลับมาเฮ็ดอาชีพเก่าอีกแล้วเนาะ <laughs> อันน้องนาตีเพิ่นบ่ได้แม่นคนกินเล่นกินเที่ยวบ่
บ่เคยลูก
บ่เคยเนาะ
บ่เคยจักเทื่อ
อ๋อ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้บ่เชียงก็มา ว่าสิเข้าไปบ้านส่งพี่น้องเอ้ยว่าสิเข้าไปหาอีกครอบครัวหนึ่งเนาะแต่ก็ว่า ผ่านมาทางบัดพระธาตุอิงหังพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะเข้ามาเล่นน้องทงกันเนาะ ก็สิพ่วงไปหาน้อง ราตรีเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก็คือจุดนี้น่ะ เป็นหม่อง น้องทงพี่น้องเอ้ย เพิ่นอาจจะกลับมาเฮ็ดทานในพี่น้องเอ้ยเนาะน่ะ ยังคือเก่าแล้วเนี่ยเนาะน่าจะบ่ได้ไปเฮ็ด ก่อสร้างก่อหยังนะพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เลทแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์พอดีพี่น้องเอ้ย น้องเราน่าจะมาเนาะเพราะว่าบ่เชียงก็ อยากพบกับน้องเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาก็บ่ได้มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยบ่เชียงน่ะแวะเข้ามาเล่นถามไทยได้พี่น้องเนาะ ต้องเว้าด้วยความเป็นจริงพี่น้องเอ้ย แวะมาเล่นนี่ซื่อเนาะ แวะมาถามไทยและอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนํกันพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปฮับไปชมนํกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้อง เขาก็เข้ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยอ๋อนี่แหละ หม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้องเอ้ยบ้านเพื่อนซานของน้องทง เนาะ เป็นไปใส่น้อนี่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย จังเพิ่นอาจจะอยู่บ้านเรือนหลังนี้เนี่ยเนาะ เงียบๆเอ้าอยู่นี่ซะเนาะอันนี้ อ๋อ
สบาย
เอ้ามาวันนี้พ่อน้องบัดนี่ สบายดีล่ะ
สบายดี
เดี๋ยวเอามานั่งนี่กันก็ได้ซะเนาะ <laughs> นี่น้องมานำพี่น้องเลย อึ๊บ อ่ะสบายอีกเทื่อนึงเนาะ
สบายดี
น้องแท้ๆได้นี่เนาะ
โดย
เป็นน้องอัน พ่อ
พ่อเก่า
พ่อเก่ากับเจ้าน่ะเนาะ
โดย
อ๋อ หน้าคล้ายกันอยู่พี่น้อง <laughs> เลย เนาะจ้ะ ผ่านมาพอดีมื้อนี้ มื้อนี้ ก็เห็นได้เฮ็ดทานเฮ็ดหยังบ่เนาะ
โดย
กลับมาเฮ็ดอาชีพเก่าอีกแล้วเนาะ <laughs> หากะเฮ็ดนี่บ่น้อง
หาก็ตัดพืชมากองได้2-3มื้อนี่
2-3มื้อนี้ อันเฮ็ดก่อสร้างนั่นน่ะอันหยุดไปก่อน
โดย มันก็ น้ำมันมันแพงอะนะเที่ยวไปไกลเพราะมันก็เปลืองน้ำมัน
โอ้ น้ำมันแพง ก็ได้หยุดก่อนบัดนี้
โดย
วันนี้มาเฮ็ดทานต่ออีก
โดย
เนาะคือเงียบแท้เพิ่นไปใช่นี่
เพิ่นเมื่อบ้านเมื่อเซโน
ในตู้อยู่นี่เนาะ
โดย
โดย เงียบเนาะเป็นจังบ้างอยู่นี่ แสดงว่ามื้อนี้ก็มีแต่เจ้ากับน้องตัวอยู่นี่น่ะเนาะ
โดยกับมีผู้อยู่ในตูบหลังนี่แหละ
โอ้แต่เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นบ่
เพิ่นไปหาแหย่ไข่มดแดง
หอยไข่มดแดง
โดย
อ๋อ โดย กินข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้ฮะได้หยังกิน
กินแล้ว มีกินมี
กินมี
โดย
ต้มมีกับน้องเนาะ
โดย
โดยอ่ะ พอดีอ้ายบ่ทันได้ฮู้ชื่อเนาะเจ้าชื่อหยังล่ะอ้ายบ่เคยเข้ามาเห็นจักเทื่อ
ชื่อลิน
ชื่อหยัง
ชื่อลิน
ลินบ่
ลิน
ลิน
โดย
โดย
อายุจักปีแล้วล่ะ
10 ปี
อายุ10 ปี โดย ตอนนี้ก็ยังเรียนคือเก่าอยู่เนาะ
โดย
มื้อนี้น่ะเป็นมื้อวันหยุดของเพิ่น
โดย
เรียนอยู่ป.หยังแล้วล่ะเจ้าน่ะ
ป.3
เรียนอยู่ป.3 นี่แหละเนาะ มาทำมาเรียน มาแต่เช้าเพิ่นบ่น้องเจ้า
มาแต่วานนี่
เข้ามาแต่บ้านนี่เพิ่นบ่ โดย มานี่ก็มานอนอยู่นำเจ้าได้บ่
โดย
เพิ่นส่วนหลายเพิ่นมาเสาร์กับอาทิตย์ บ่
ปกติก็บ่ได้มาดอกนี่ มื้อสงกรานต์แล้วเพิ่นพักแล้วเพิ่นให้มาออกมา
อ๋อเนาะ เป็นหยุดเข้าสงกรานต์ได้นี่เนาะ
โดย
หยุดดอกบ่บ่เนาะ บ่ละ คือหยุดน่ะบัดนี้มื้อใดเพิ่นเปิดบัดนี้ฮะหลังสงกรานต์มันบ่
โดย
คือเสียงคอยแท้นี่บ่
เป็นหวัด
<laughs> เป็นวัด
โดย
เอ้า วัดบ่น้องเราเป็นวัดบ่
จักแล้วบ่ได้ฮู้เพิ่นบ่ได้บอก
ไม่ อยู่ไสก็มีแต่เป็นวัดเป็นไอได้เดี๋ยวนี้น่ะเนาะ บ่ได้ไปหาอยู่หากินบ่มื้อนี้ คือเห็นนั่นในคลิปของหมอยาวแย่ไข่มดแดงเนาะคักแท้อั่นว่ะ
มื้อน่ะไปหาแหย่ไข่มดแดงมื้อ
เออ เป็นที่ได้อันเบ้เฮาเนาะได้ลูกจักโตแล้ว
ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
โดย
ปกตินี่ได้สองเนาะ มันแบบว่ามันออกมานะ
แบบว่ามันอันนั้นแม่ว่าสาวได้ลูกตัวเดียว
ได้เจ้าน่ะเป็นแม่ผู้สาว
โดย
เลยได้ตัวเดียว
โดย
อ๋อโดย แต่กาเขาได้สัญญัง แพ้พื้นน่ะบ่
โตอันนั้นมันพอทันได้ใหญ่ โตซื้อมาบ่ทันได้ใหญ่
แม่นบ่
หากัน ทำนั่นแหละ
แล้วตัวขาวนี่ก็ยังอยู่เนาะ
โดย
และอันแม่ช่วงนี้เพิ่นก็เข้ามาหาเจ้าอยู่บ่
ก็มาอยู่
เพิ่นแวะเข้ามาเล่นน้ำอยู่เนาะ
โดย
เจ้านั่น กับพ่อเก่านั่นมีสองคนนี่เนาะ
มีอยู่เฮือนนี่ รวมเบิดทั้งน้องทั้งนี่เฮานี่ก็ ห้าคนลูก พ่อเก่า
ลูกพ่อเก่าห้าคน
โดย
อันลูกพ่อใหม่ได้จ้ะ
สองคน
อ๋อเท่าทั้งเบิดน่ะรวมมาเจ็ดคน
โดย
แข็งแรงดีบ่บ่ได้เป็นหวัดเป็นไอบ่เด็กน้อย
ก็แข็งแรงอยู่
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดอกเนาะ
โดย
นานๆทีถ้าคือว่านักเข้ามาเนาะ ก็สิฮอดได้อีก2-3มื้อหนึงเนาะสงกรานต์กะหรือว่าวางแผนสิไปเล่นใช่เนาะ
ยังบ่ฮู้แหละ
ฮะ
ยังบ่ได้ไปลิ้นดอก
ส่วนหลายก็หลักๆนี่น้องไปเล่นใช่แต่เก่า อยู่บ้านเฮา
แต่เก่าก็ลิ้นแถวนี่แหละแถวบ้านเถาะบ้านท่านี่ล่ะ
อ๋อดินในตามหมู่บ้านนี่เนาะ
โดย
โดยแต่ปีนี้ก็คือว่าน่ะเนาะ จักสิเป็นจังใด คิดได้ดินหรือบ่ เดี๋ยวอ้ายก็สิ ไปหาน้องราตรีแล้วอยู่อยู่บ่
อยู่
อยู่อยู่เนาะ
โดย
แวะไปเล่นน้ำเพิ่นอีกก่อนว่าน้องราตรีก็อ้ายบ่ได้เข้าไป สัมภาษณ์เพิ่นจักเทื่อ
โดย
<laughs> เนาะอ่ะเอาล่ะอ่ะเอาน้องอ่ะ ขนมเนาะเดี๋ยว เอาไว้กินเด้อ กินข้าวกินน้ำมาแล้วเนาะต้มมี ว่าจังใดก็ อ้ายบ่รบกวนนะซะเด้อ มื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวเข้ามาใหม่อีกเนาะ
โดย
และหลังสงกรานต์บ่ได้บานนี่ <laughs> เต็มเที่ยว รถรางเขาขี่ก็โอเคอยู่เนาะ
โดย
และไปขี่รถรางระมัดระวังนะ นะอ้ายขอตัวลากันนะเสียเด้อ
โดย
เดี๋ยวอายุดีมีแห้งน้อง
สบายดี
<laughs> มาก็เห็นน้องน้อยเพิ่นผู้ดีพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้เนาะ โอเคพี่น้องเนาะให้น้องเพิ่น พามาหม่อง เรือนนอนเพิ่นก่อน ผู้เชียงอยากถามเนาะนกหยังเนาะวันนี้ มีนกเลี้ยงอ่ะนี่ นกหยังเนาะนี่นะ
นกตะปูนนะ
มันห้องอยู่ว่ามีเสียงอยู่บ่
ก็เดี๋ยวนี้มันบ่ทันฮ้องแล้วมันยังบ่ทันคุ้นหาก็
อ๋อ
มันติดแห้วมาก็เลย
โดยก็เลย
มาเลี้ยงไว้
น้องก็เลยเอามาเลี้ยง
โดย
อ๋อ ดีเนาะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยัง กินข้าวว่ามีน้ำมีในบ่
เล่นน้ำมันนี่หัวอาหาร
มีหัวอาหารนี่เนาะ โดย อันเชื่อว่าก็เลี้ยงนกเลี้ยงกาไปเนาะพ่อบ่เหงา <laughs> พี่น้องเนาะมันทงขึ้น ถ้าฝนอากาศเป็นเนาะตกชุ่มนั่นอยู่บ่หม่องให้หม่องนอนเนาะ ที่นอน
มันก็หัวแถวอันนี้แหละ สังกะสีเก่ายังบ่ได้เปลี่ยนมัน
ที่สนิมกินบ่ได้เนาะ
โดย
คำจักหน้อยบ่ได้จึงสิเฮ็ดทานบัดนี้เนาะ
โดยมันยังฮ้อนแดด
มันฮ้อนแลดอยู่ตอนนี้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ให้น้องเพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะ โอเคเนาะซะเนาะ
โดย
โดยอ้ายบ่รบกวนได้ซะเด้อ
โดย
โดยไปพักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวบ่แลงก็สิได้ออก จักหน่อยก็สิได้แลดบดก็สิได้เตรียมเฮ็ดทานเฮ็ดหยัง
โดย
โดยเป็นกำลังใจให้เด้อน้องเด้อ
โดย
โดยอาสู้เด้อ
โดย
โดย <laughs> ไป พี่น้องอาจังไดก็ เนี่ยพี่น้องเนาะบ้านหม่องเพิ่นอยู่พี่น้องน้องทงคือเก่าคือเดิมเนี่ยเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าภาพผลก็ยังบ่ทันได้ตกปานใดพี่น้องหินก็แห้งแล้ว แล้วก็ อาชีพเสริมเนาะที่ผ่านมาก็เนาะพี่น้องมีแบ้ เป็ดแบ้เนี่ยไก่ ออกหลองผลแล้วพี่น้องไอ้แบ้ก็ได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว ไก่กาก็ถือว่าหลายตัวอยู่ตอนนี้ ขยับขยายไปน้ำเนาะเดี๋ยวบ่เชียงก็สิได้ไป พ่วงไปหาน้องราตรีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เชียงก็บ่ได้ตะคายทำให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นจะอยู่บ้านเพิ่นซ่านหรือบ่พี่น้องเอ้ย ทางน้องทงเพิ่นก็บอกว่าน้อง ราตรีจะอยู่อยู่เนาะ อยากไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะจังไดก็เดี๋ยวบ่เชียงก็สิพักเบรก เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปพ่อเจอกับน้องราตรีเลยพี่น้องเนาะ เพื่อสิย่างฮอดมันก็เลดพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะเอาวันนี้ก็เข้ามาฮอดเนี่ยพี่น้องบ้านราตรีเนาะหม่องอัน เพิ่นอยู่กับยายเนี่ยพี่น้องเอ้ย กับอ้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวไปถามกันว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะ กลัวแท้คอนกุ้มแท้นี่ ตู้สบายดี
น้องสบายดี
อ๋อเห็นยังอะนะ
นี่ถมมานี่แหละ มัน
โอ้โหดึกแท้นี่
ลบลง ลาตีหดแมลงนี่ชิบหาบพอได้ มันเช้านี่ชิบ ขี้รวยเก่ารวย
อ๋อ
มันไปตา นี่ลูกนี่
ยังคือเฮ็ดคักแท้อายุก็อายุเท่าไหรแล้วเจ้านะ
78
อ๋อยังชวนนี่อยู่บ่นะ ยังชวนยังขี้ดินถมมานี่อยู่เนาะ
โดย
ป๊า
ใช้แล้วพ่นยำพ่นหนีเด้
ดโตพี่น้องเลย
หากพ่นอยู่กับข้ามือพ่นผู้เดียว
โดยใช้น้องลาตีไปใช้สตุ
ไปเฮือนนะเฮือนจะมั่มคนผักเฮือนเบาทง
อ๋อ
ไปเอาโทรศัพท์เลย
โดยไปเอาโทรศัพท์
โดย
เอาอยู่ในนี่บ่ได้มีไพ่บ่คะ
มีให้แล้วผมชื่อให้มัน ใช้มันบ่ถึกนะ ใช้โทรศัพท์เพิ่นบ่ถึกกับอันนี้นะ
อ๋อ เพิ่นไปอันชาร์จโทรศัพท์บ่
โดย
แต่ในอยู่นี่น่ะบ่มี
มีก็มีไพ่โซลาร์เซลล์ลูก
ไฟโซลาร์เซลล์อ๋อโดยมัน
โดย ผู้ใหญ่เพิ่นชื่อให้
คือว่าชาร์จบ่ได้เนาะ
ใจดี โดย
โดย เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปแต่หึงนะบ่นะ
ไปเมื่อกี้นี่นะ
เอ้า ชวนกันกินนี้สายพี่น้องเอ้ย
ชวนกันกับ ไผเว้านำเมื่อกี้นี่
โดย อ้ายเพิ่นได้สะบ่ได้อยู่วะสะ
อ้ายเพิ่นเมื่อชีเอาเข่าเฮือนบอนเฮ็ดเวียกทาง ผักชิโนไปพ
อ๋อ
กับหากระชอบหายทานบ่มีกระชอบ
โดย
หากขวดได้11ชอบขวดเมื่อวานนี้อายกับลาตีขวดหัน นั้นยังหลายอยู่
โอ้เจ้าก็เนาะ อยู่ซื่อบ่เป็นนี่เนาะนี่เนาะบ่ เฮ็ด
เฮ็ดนี่ได้ลูก
กุกคั่วฮ้อนก็ฮ้อน
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดได้ลูกหลานก็บ่ให้เฮ็ด บ่ให้หนิ่งบ่ให้ตีงทำไมเท่าอยู่บ่ได้ลูก
โดย
บ่หนิ่งบ่ตีงแห่งคดแห่งจังลูก78ปีนี้แล้วอายุ
อายุก็หลายแล้วเนาะยังเฮ็ดอันนี้อยู่
โดย บ่ได้เฮ็ดแล้วบ่ได้เก็บบ่ได้ควัดไปจังแล้ว ยามเพิ่นนี้ก็เฮ็ดนั่นนี่แหละ
โดย
ยามเพิ่นอยู่บ่ได้เกี่ยวแล้วแม่กลางคืนก็เพิ่นผู้เดียวดอกเบิ่ง เบิ่งกลางคืนนั่นลุได้กลางคืนก็ได้
ไผเฮ็ดน่ะ
ลาตีแหละ
เฮ็ดค่ำคืนผู้
กลางคืนนั้นมันลุนะลงมาทมอีก
โอ้ดึกแท้
เขาผู้อายอยู่กับกลางคืนลำบากเลยเฮ็ดทานเต่าแบบนี้ลูกลำบากเลยมันขี้เลื่อยเก่ามันยังคันขี้กบคือ
อ๋อ
ทางบ้านนอกบ้านนาสบาย ชามคืนเลยชุดโหลดคอนบักใหญ่ก็ได้
โดย
อันนี้นะอืดแท้ๆอันนี้นะ
อันเพิ่นตกกลางค่ำกลางคืนมาก็เฮ็ด น้องละตีก็เอาอยู่นี่เนาะ
ลงตบ ลงตบ ตบหูมัน
ป๊าด
ใช้ขี้เลื่อยตักขี้เลื่อยเลยตบ
โดย
เช้าวันก็ควัดแต่4 โมงพอ คันว่าควัดแต่4 โมงก็แดดลูก ฮ้อนแดด
โดย
หากเพิ่นชำนาญแล้วลอกอยู่ตากแดดก็แต่7 ปีผมผู้อายแต่9 ปีเฮ็ดทาน
เฮ็ดอาชีพเฮ็ดทานนี่บ่
โดยบ่มีพ่อบ่มีแม่เฮ็ดนั่น
เฮ็ด
แม่ก็นี่ปะแต่ลาตีนี่ยังอายุ1 เดือน ออกมาก็นี่ปะ
ที่ว่าก็เฮ็ดแต่น้อยเนาะ
ผู้อายก็แต่5 ปีบ่เห็นชน เฮ็ดแต่น้อยนี่ควันขับทีบแล้วนี่
<laughs> คอนกรุ๊ปทีบบ่ติ
ขับทีบควัน
<laughs> อ้ายเนาะ
อันนี้ว่าไป
ขยันแฮงเนาะน้องราตรี
โดย
อ๋อเด้อแสดงว่าที่ผ่านมานี่เจ้าก็เป็นคนรับเลี้ยงดูแลน้องมาตลอดเนาะกับอ้ายเพิ่นน่ะ
ตั้งแต่น้อยผู้อายตั้งแต่5 ปีแม่นี่ปะผู้น้องน่ะแต่เดือนหนึง อายุ1 เดือนออกมาอายุ1 เดือนแล้วก็แม่เฒ่าก็ตาเบื้องนี้ก็บอด
โดยโดย
ในตลาดโลกแม่เฒ่าขุดเหล็กขุดเหล็กเฉดหั่นแล้วขายให้เวียดโลนึง2,000ลูกพอได้ชื่อนมให้หลานเฮ็ดทานแน่กลางเว้นน่ะขุดเหล็กกลางคืนน่ะขวดทานแม่เฒ่านี่นะ
โดยโดยอ๋อเอาง่ายๆเจ้านั่นรับผิดชอบมาตั้งแต่พุ่นเนาะเลี้ยงหลาน
โดย โดย
โอ้โดยโดย
คนไปบ่เห็นชนเด้แม่น่ะจักไปทางใดบ่จักบ่เห็นชนเท่าคู่มือ
โดยโดยโดยเพิ่นบ่ได้ติดต่อมาเลย
บ่มีลูกบ่มีสายติดต่อ
ฮะ พ่อกับแม่เพิ่นนั่นบ่ พ่อนั่น
บ่พ่อน่ะเลิกกันแล้ว
เออ
อันผู้หนึ่งอันผู้อายนั่นพ่อหนึ่งผู้ลาตีนี่พ่อหนึ่งเป็นช่องพ่อและแม่อันเดียว
อ๋อคน ละพ่อแต่แม่เดียว
คนละพ่อ แม่เดียว
อ๋อแต่เพิ่นอยู่นำกันนั่นไล่เนาะ
ได้
อ๋อโดยโดยโดย
บ่ได้ผิดบ่ได้เลวกัน
โดยโดยดีแล้วเนาะเบิ่งแยงกันเนาะโอเคแล้วซะโดยโดยโดย
อยู่นำกัน โดย ว่าสิไปเอาพื้นปดขวบบังเขายังแต่เขาเจ้ายังประมาณ10 โลนะเขาเหนียวโอ๊ยไปชี้เอาเขาแล้วเขาชื่อก็ชอบนกเขาเลยว่ะ
มันผู้อ้ายเห็นบ่
โดย
โดยโดยเออเนาะดีได้ซะเนาะเป็นมีหลานก็เป็นคนขยันคือละเจ้านั่นคันสิเว้ากับผูกพันมาตั้งแต่น้อยแหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะก็เลยใหญ่มาได้
ก็เฮ็ดคือแม่เฒ่า
โดย
ก็บ่ได้เอิ้นแม่เฒ่าเอิ้นแม่บ่ลักลันปากมันแม่เฒ่าแม่แม่คำลักลันปากแล้วแต่แดงๆเพิ่น
โดยโดย
ลาตีก็
อันน้องนาตีเพิ่นบ่ได้แม่นคนกินเล่นกินเที่ยวบ่
บ่เคยลูก
บ่เคยเนาะ
บ่เคยจักเทื่อ
อ๋อ
คันไปก็ไปล้างจานล้างถ้วยแล้วบ้านใดเพิ่นเฮ็ดกลางค่ำกลางคืนเลยถอยจากรถบ่ไป
โดยโดย
บ่ไป ปีกายนี่ได้2 เดือนอยู่ร้านอาหารมาช้ำบ่ได้ก็ย่าแม่เอ้ยพาเฮ็ดกลางคืนเฮาบ่เคยเฮาย้านคนเพิ่นว่า
เราบ่ได้แบบหาเล่นกินเที่ยวคือทั่วไปเนาะ
บ่เคยลูก
ดีแล้วซะเนาะโอ
อยู่มาเหมาะแม่นี่แหละ
้หายากเด้นี่ชวนลายนี่มีแต่หาเล่นกินเที่ยวอะไร
อันสงกรานต์ก็บ่ได้ไปนำหมู่แหละ
เออโดยโดย
บ่ได้ไปกับหมู่ อยู่ช่วงพระในบรรทัดที่ห้างแล้วก็พร้อมกันมากับอ้ายวันศีลวันพระก็พร้อมกันไปตักบาตรหยาดน้ำลูกถ้าคนก็เป็นดีมีสุขกับเขาไปช่วยพ้นในบ้านอันนี้แล้ว
โดยโดยโดย ที่ วัน พระวันศีลกับเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะน้องดาตี
ไป โดยกับอ้ายนะไป
กับอ้าย
โดย
โดยโดยโอ้เนาะดีดี
คันมีเงินก็ไปปอนซะในครั้งในคิงเธอชิพันชาวพัน
โดยโดยโดย
ขายทานแล้วเราพร้อมกันไป
โดย
คันบ่ไปง่ายปัจยันเงินหมดเด้กินในทานไหนลูก
โดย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 
เขาทุกข์แต่น้อยเขาผ่านมากินข้าวก็คือว่านั่นแหละรู้มือนึงชามคาบบ่ได้กินโลโลเลยเลย
โดยโดย
ผลผ่านมาเลยได้ทุกข์ยากขาดเคินแต่กี้ ขาดแคลนเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องนมเรื่องโจ้ลูกเอ้ย
นี่ก็ถือว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือนะถือว่า อันนั้นเติบเนาะยายเนาะ
โดย
คือได้ยินว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานใช่บ่ได้ปลูกอยู่นี่บ่ซะ
ปลูกอยู่ดินพ้นชื่อให้พ้นลูก
อ๋ออยู่หม่องอยู่คนละหม่องเนาะ
ลงคนละหม่องอันนี้นั่นบ้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อ๋อ
อันนี้เพิ่นก็ใช้คือกันแต่บิดน้ำแม่อยู่ในที่ดินเด้
โดยโดยโดย
พากระจาดนี่ก็จังกะที่ชิบแผ่นของแม่เฒ่าเองแน่ลูก
โดยโดยโดย นี่เนาะน้องเพิ่นเป็นคนขยันแล้วก็ ฮู้จักเฮ็ดทำมาหากินเนาะ
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้มองเห็นแล้วก็เพิ่นก็ได้
โดยลูก
ช่วยเหลือ
โดย
โดยโดยโดยอันนี้นั่นน้องเพิ่นน่ะบ่ได้แม่น คนกินดินกินเที่ยวเนาะยาย
บ่เคยไปจักเทื่อ
มีข้าวน้ำซ้ำปลาก็เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ยายเนาะ
เฮ็ดเมื่อกี้นี่ก็เอามังมีให้เด้
อ๋อเอาหมูมีให้เจ้าบ่
โดยกินนำกันลูก
โดยโดยกินออมกินนำกันแหล้วเนาะ
โดย
โอ้กตัญญูได้พี่น้อง
ยามกบเขียดกับเพิ่นหาการหาเยื่องหาขุดหาเคี้ยลูก
โดย
ก็พอได้กินลูกพอสิบ่ได้ชื่อบางเทื่อก็ได้ชื่อ
โดยโดย
คันชื่อก็แม่บ่ได้ชื่อแนวอื่นล่ะ ชื่อปลาดุก ที่ชื่อปลาทูอาหารของแม่หมดเท่านั้น
โดยโดย
ในใช่ลาตีเด้
โดยเนาะเพิ่นมาแต่ อันนี้พี่น้องเพิ่นมายืมด้วยเนาะ โดยเอาเฮาก็ มาบ่พ้อเพิ่นเนาะบ่เป็นหยังซะเนาะ
โดยลูก
โดยโดยโอ้เฮาก็ว่าสิมาสัมภาษณ์ให้ พ่อพี่น้องครั้งแรกก็มาก็บ่พ้อซ้ำเนาะ
นี่เพิ่นบอกแล้วว่ะเพิ่นไปบอกให้ว่าซั่น
โดยโดย
สาวใหญ่ไปบอกให้
โดยจังใดก็เฮาบ่เป็นหยังดอกซะเนาะมื้อหน้ามื้อในเด้อยายเด้อ
โดย โดย
เฮาสิเข้ามาหาน้องเพิ่นใหม่เด้อ
โดย
โดยโดยเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดยขอขอบใจลูกเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อลูกก็ได้เด้อ
โดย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 มื้อโดยโดย
ขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้ปลอดภัยได้อหำเด้อสาธุให้อายุมั่นขวัญยืนลูกสาธุ
โดยสาธุเนาะ โดยโดย <laughs> โดยโดยจะเฮ็ดอันนี้ต่ออีกบ่เจ้าน่ะ
บ่ลูกมันลูกแล้วก็แม่ทมให้
บ่
บ่ได้เฮ็ดแล้วมื้ออื่นเช้าก็ลาตีน้องลาตีจักบ้านให้
โดยมันแดดเนาะให้มันห่มมันหยังก็เด้อยายเด้อ
โดย
มันแดดมันหยังเดี๋ยวเป็นวินมาเด้
มันลูกเลยทมลูก
ยากลูกยากเต้าเนาะอายุก็หลายเด้ ให้แดดวดแดดหยังก็จังเฮ็ดถ้าขยันกะ <laughs> โอเคพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ หลังจากว่าเสียงสัมภาษณ์น้องธง กับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยน้องธงก็มากะ หยุดเนาะพี่น้องมาแต่หมู่บ้านนี่เพิ่นแหละมาแต่วันศุกร์หมู่บ้านนี่เนาะเพราะว่า น้องธงกะ น้องของน้องธงน่ะ หยุดเรียนพักชั่วคราวพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิใกล้ฮอดสงกรานต์เนี่ยเนาะ เลย มาแต่หมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย ทางน้องธงก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะ เพราะว่ามีแบ้นะกะที่เลี้ยงมาแล้วก็ได้ลูกได้หยังแล้ว เป็นเป็ดไก่ก็ออกดอกผลได้พี่น้อง พอสิดำรงชีวิตก็ถือว่าโอเคแล้วตอนนี้เนาะ เพิ่นก็ได้ขยายไปนะพี่น้อง น้องธงแต่ก่อนหน้าก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างพี่น้องเอ้ย รับเหมางานก่อสร้างเนาะ วันละ 30 40 50 นี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่วันนี้ก็น้องธงก็กลับมาเฮ็ดอาชีพเดิมเลยพี่น้อง เฮ็ดถ่านเนาะ เฮ็ดถ่านไปคือน้องราตรีเนี่ยพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นมาก็บ่าวเชียงก็พ่วงมาหาพี้แหละพี่น้อง มาหาน้องราตรี แต่ว่าบ่อยู่พี่น้องเอ้ย มาแต่พ้อแต่ยายเพิ่นเนาะ ส่วนอันขี้ดินใส่ถ่านนี่พี่น้อง ผู้ครอบครัวอยู่อายุก็หลายเด้ ตั้งซอยกันนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ขยันแฮง ตอนที่แรกบ่าวเชียงว่าสิมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนำกันพี่น้อง ทางน้องราตรีมาความขยันของลาวเนาะ แต่มาบ่พ้อ พ้อแต่ยายพี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงก็เลยสัมภาษณ์คร่าวๆ ไปก่อนเนาะ ถามความเป็นอยู่ของน้องราตรีให้พี่ให้น้องเฮาฟังนำกัน ก็ที่มาที่ไปแล้วก็เป็นนั่น เพิ่นสิเว้าเด็กกำพร้านี่พี่น้องเอ้ย ยายนั่นรับเลี้ยงมาตั้งแต่อายุเนี่ย 1 เดือนพุ้นน่ะเนาะ กับอ้าย อ้ายเพิ่นก็ 5 ปี ลูกคนละพ่อพี่น้องเอ้ย แม่เดียวคนละพ่อ น้องราตรีเพิ่นก็ ป้า พี่น้องเอ้ย ยายที่เพิ่นเล่าให้บ่าวเชียงฟังนี่ก็ถือว่าเนาะ ดึกตกกลางค่ำกลางคืนมาก็มาส่วนเฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย แต่ค่ำแต่คืนเนาะ ป้า ถือว่าคักพี่น้องเอ้ย จังใดก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็บ่พ้อน้องราตรีก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย มื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวบ่าวเชียงสิเข้ามาใหม่อีกพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเชียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็บ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้ให้กำลังใจบ่าวเชียงโดยมาตลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่าวเชียงก็สิได้ลาไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่คนเด้อพี่น้อง สบายดี